สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อ การคูณจำนวน2หลักกับจำนวน1หลัก วันนี้นะคะจะเป็นการคูณแบบมีทดนะคะ ว่าแต่ใครยังท่องสูตรคูณแม่1ถึงแม่9ยังไม่ได้บ้างคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝนและท่องให้ขึ้นใจนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักกันเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ 24 คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ หาคำตอบได้ด้วยนะคะนำจำนวนที่มีค่ามากเป็นตัวตั้งค่ะ 24 กับ 5 ตัวไหนมากคะนักเรียน 24 นั่นเอง ดังนั้นคุณครูก็เขียน 24 เป็นตัวตั้งค่ะ คูณกับ 5 ดังนี้นะคะ การตั้งคูณ จากนั้นค่ะนักเรียนทำการคูณทีละหลักนะคะ โดยเริ่มที่หลักหน่วย 5 คูณ 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราก็ทำการท่องสูตรคูณเลยค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 นั่นเองนะคะ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 เราเขียน 20 ลงไปเลยไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะเขียนเพียง 1 ตัวนั่นก็คือ 0 ที่อยู่ในหลักหน่วยลงไปค่ะ และ 2 ล่ะคะ เราจะเอาไปเขียนไว้ตรงไหน 2 เราก็จะนำไป ทดในหลักถัดไปนั่นก็คือหลัก 10 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็คูณต่อในหลัก 10 เลยนะคะ 5 คูณกับ 2 ค่ะนักเรียนได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 5 1 5 5 2 ได้ 10 นั่นเองนะคะ 5 คูณ 2 ได้ 10 เราเขียน 10 ลงไปเลยไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ อย่าลืมว่ามันทด 2 อยู่ ดังนั้นเรานำผลคูณที่ได้มาบวกกับ 2 ที่ทดนะคะ ก็กลายเป็น 12 ค่ะนักเรียน เมื่อได้คำตอบแล้ว เราก็เขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 120 นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน 6 คูณ 37 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะหาผลคูณโดยวิธีการตั้งคูณนะคะ ให้เขียนตัวเลขที่ มากที่สุดเป็นตัวตั้งค่ะนักเรียน 6 หรือ 37 คะ37 นั่นเองนะคะ เขียน 37 ไว้ค่ะ จากนั้นค่ะ เขียนเครื่องหมายคูณ คูณด้วยจำนวนใดคะนักเรียน คูณด้วย 6 นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนตั้งคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหาผลคูณกันเลยค่ะ 6 คูณ 7 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราท่องสูตรคูณไปพร้อมกันนะคะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 นั่นเองค่ะ เมื่อได้ 42 เราจะเขียนตัวเลขใดลงไปในหลักหน่วยคะนักเรียน เขียน เลข 2 นั่นเองนะคะ ลงไปค่ะในหลักหน่วย แล้วเลข 4 ตัวนี้ล่ะคะ เราจะนำไปไว้ที่ไหน เก่งมากค่ะ เราก็จะนำไปทดในหลัก 10 นะคะ จากนั้นค่ะทำการคูณต่อในหลัก 10 ค่ะนักเรียน 6 คูณ 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ท่องแม่สูตรคูณไปพร้อมกันค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 เขียน 18 ลงไปเลยถูกไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องนำ 18 ที่ได้ไปบวกกับ 4 ที่ทดมาด้วยนะคะ 18 ทด 4 ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 18 19 20 21 22 ได้เท่ากับ 22 นั่นเอง เราก็เขียนตัวเลขลงไปค่ะ เมื่อคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่า 6 คูณ 37 ได้เท่ากับ 222 ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะนักเรียน 74 คูณ 9 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำเราจะเขียนจำนวนที่มากที่สุดเป็นตัวตั้งนะคะ นั่นก็คือ 74 ค่ะ คูณกับจำนวนใดคะนักเรียน คูณกับ 9 นั่นเองค่ะ เมื่อเราเขียนการตั้งคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการคูณ ในหลักหน่วยค่ะ นั่นก็คือ 9 คูณ 4 ค่ะนักเรียน 9 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ท่องไปพร้อมกับคุณครูนะคะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 ค่ะ เราเขียนตัวเลขใดลงไปคะนักเรียน เราจะเขียนเลข 6 ลงไปในหลักหน่วยนะคะ จากนั้นค่ะเลข 3 เราจะไปเขียนไว้ตรงไหนคะนักเรียน เลข 3 เราก็จะนำไปทดในหลัก 10 นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคูณในหลัก 10 ต่อเลยนะคะ นั่นก็คือ 9 คูณกับ 7 ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 นั่นเองค่ะนักเรียน เขียน 63 ลงไปเลยได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะคะ อย่าลืมว่าผลคูณในหลัก 10 ได้ 63 เราจะต้องนำไปบวกกับ 3 ที่ทดด้วยนะคะ 63 บวกกับ 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 63 64 65 66 นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำคำตอบมาเขียนตอบให้เรียบร้อยค่ะนักเรียน 74 คูณ 9 เท่ากับ 666 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เรามาสรุปการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักแบบมีทดกันค่ะ ซึ่งเราทำอย่างไรคะนักเรียน เราจะเริ่มทำการคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วจึงคูณในหลัก 10 ค่ะ ถ้าผลคูณในหลักหน่วยครบ 10 หรือมากกว่า 10 นะคะ ให้นักเรียนทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลคูณในหลัก 10 ค่ะ เพียงเท่านี้นักเรียนก็ได้คำตอบของผลคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังท่องสูตรคูณไม่คล่องนะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนท่องสูตรคูณด้วยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเองค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ